ปัญหาการขาดแคลนที่ดินทำกินและการไม่สามารถเข้าถึงที่ดินของเกษตรกรและผู้ยากจนเป็นปัญหาสำคัญของประเทศที่มีมานาน ส่วนหนึ่งเกิดจากปัญหาการกระจุกตัวของการถือครองที่ดิน ที่ดินถูกทิ้งร้างไม่ทำประโยชน์ หรือใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ และเกษตรกรสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกิน จากการจำนองขายฝากและการถูกบังคับคดี สภาพปัญหาดังกล่าวส่งผลให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน รัฐบาลจึงได้จัดตั้งสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน หรือบจท.ขึ้น โดยกำหนดให้มีภารกิจหลักในการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ดำเนินการให้เกษตรกรและผู้ยากจนได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างทั่วถึง และหน้าที่ประการสำคัญ คือการจัดตั้งธนาคารที่ดิน หรือองค์กรอื่นที่มีวัตถุประสงค์ทำนองเดียวกับธนาคารที่ดิน ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 และแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลบจท.ได้มีบัญชาให้ดำเนินการเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งธนาคารที่ดิน หรือองค์กรอื่นที่มีวัตถุประสงค์ในลักษณะทำนองเดียวกับธนาคารที่ดิน ให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และทันเวลาที่กำหนดต่อไป เพื่อดำเนินการตามบัญชาดังกล่าว บจท.ได้ร่วมกับผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และภาคประชาชน ยกร่างพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกลไกของรัฐในการกระจายการถือครองที่ดินทำกิน ให้ประชาชนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน สถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ตามร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว เป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์การมหาชนที่จัดตั้งตามพระราชบัญญัติเฉพาะ โดยมีนายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งโครงสร้างของร่างกฎหมายแบ่งออกเป็น 6 หมวด 60 มาตราและ 1 บทเฉพาะกาล มีวัตถุประสงค์คือ 1. จัดหาที่ดินของรัฐและเอกชน เพื่อการใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการตราพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งการจัดหาที่ดินของรัฐต้องได้รับมอบหมายจากหน่วยงานรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ 2. จัดการกระจายการถือครองที่ดินและที่อยู่อาศัยแก่เกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน 3. ป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยของเกษตรกรหรือผู้ยากจน 4. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนบริหารจัดการที่ดินร่วมกัน 5. รวบรวมข้อมูล ศึกษาและวิเคราะห์ทางวิชาการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นระบบ การดำเนินงานของสถาบันมี 4 ส่วนดังนี้ 1. การบริหารจัดการที่ดินและการกระจายการถือครองเพื่อทำหน้าที่กระจายการถือครองที่ดินและส่งเสริมการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้แก่เกษตรกรหรือผู้ยากจนที่รวมตัวกันเป็นองค์กรชุมชนและมีวัตถุประสงค์ร่วมกันในการใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยการประกอบการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่จะสูญเสียหรือได้สูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินจากการจำนองขายฝากและการถูกบังคับคดี 3. การสนับสนุนด้านอาชีพเพื่อเกษตรกรผู้ยากจนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในที่ดินที่ได้รับการสนับสนุน 4. ดำเนินการด้านงานวิชาการงานวิจัยเพื่อศึกษาค้นคว้างานวิจัยและนวัตกรรมเสริมสร้างความรู้เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการที่ดินให้มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน คณะกรรมการบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายควบคุมดูแลการดำเนินการของสถาบันให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทั้งนี้ในการดำเนินการของสถาบันจะเป็นไปตามนโยบายการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศที่คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติกำหนด ภายในสถาบันมีกองทุนบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของสถาบันคือ 1. เพื่อไถ่หรือไถ่ถอนที่ดินคืนจากการขายฝากหรือจำนอง 2. เพื่อจัดซื้อที่ดิน 3. ป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินของเกษตรกรและผู้ยากจน 4. สนับสนุนและส่งเสริมการจัดตั้งหรือการดำเนินการขององค์กรชุมชนหรือเครือข่ายองค์กรชุมชนเพื่อจัดหาที่ดินหรือจัดการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างมีศักยภาพร่วมกัน 5. สนับสนุนและส่งเสริมองค์กรชุมชนและเครือข่ายองค์กรชุมชนในการบริหารจัดการที่ดินร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพทั้งที่ดินทำกินและที่ดินสำหรับการอยู่อาศัยในรูปแบบการจัดการที่ดินร่วมกันหรือแบบอื่นที่เหมาะสมอย่างมีส่วนร่วม กองทุนประกอบด้วยเงินและทรัพย์สินดังนี้ 1. เงินที่รัฐบาลจัดสรรให้เป็นทุนประเดิมจัดตั้งกองทุน 2. ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีกฎหมายกำหนดให้จัดสรรเป็นของกองทุน 3. เงินอุดหนุนที่รัฐบาลจัดสรรให้จากงบประมาณแผ่นดิน 4. เงินหรือทรัพย์สินจากภาคเอกชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์กรอื่นรวมทั้งจากต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศและเงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้อุทิศให้ 5. เงินหรือรายได้จากการดำเนินการของกองทุนตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้ 6. ดอกผลของเงินหรือรายได้จากทรัพย์สินของกองทุน 7. ค่าธรรมเนียม ค่าบำรุง ค่าตอบแทน ค่าบริการ หรือรายได้จากการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของกองทุน 8. รายได้อื่น ให้สถาบันจัดทำตามหลักเกณฑ์การบัญชีที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งต้องเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชี และต้องจัดให้มีการตรวจสอบภายในเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี และการพัสดุของสถาบัน ตลอดจนรายงานผลการตรวจสอบให้คณะกรรมการทราบอย่างน้อยปีละครั้ง ประกอบกับให้สถาบันจัดทำรายงานประจำปี เสนอรัฐมนตรีทุกสิ้นปีงบประมาณ บทเฉพาะกาลกำหนดการถ่ายโอนบรรดากิจการ เงิน ทรัพย์สิน สิทธิ์ หนี้ งบประมาณ และบุคลากรของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน ไปเป็นสถาบันบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน